สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับสดๆร้อนๆเลยครับท่านสวยงามการนะครับเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับท่านแต่มีก็มีการสึกหรออยู่ พอสมควรนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับโดยเฉพาะบรมรูปองค์ท่านดูสิครับแต่ตัวหนังสือยังชัดเจนอยู่เหมือนเดิมครับไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับ เรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับท่าน ต้องให้เร็วนิดหน่อยนะครับท่านเพราะ มีพี่ๆเพื่อนน้องๆหลายท่านครับบอกว่ามัวแต่พูดมั่วอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าเรื่องสักทีครับเราต้องมา เอาให้เร็วนิดนึงนะครับท่านไม่งั้นผมซวยโดนด่ายับอีกแน่นอนนะครับท่าน เรามาดูครับท่านว่า ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีนะครับท่านชื่อปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านนี่ครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบลสำหรับอักษรเบลนี้สามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานี่สำหรับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับท่านได้มาวันนี้นะครับสองห้าสามสองนะครับ สังเกตดูนะครับท่าน ทำไมมันมีรอยแตกร้าวแบบนี้ครับแบบเหรียญไส้แตกครับท่านเหรียญปีสองห้าสามสองนี้แทบจะทุกเหรียญเลยครับที่ที่ผมสังเกตดูครับปกติหาน้อยมากนะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านเหรียญพอดีพอดีครับท่านสำหรับปีสองห้าสามสองนะครับหนึ่งร้อยล้านเหรียญพอดีพอดีครับท่าน ในระดับยูซีนะครับตกอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย ยี่สิบบาทครับท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับในระดับยูซีนะครับขยับขึ้นมาอีกยี่สิบบาทจากหนึ่งร้อยบาทนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วครับตกที่เหรียญละสามสิบถึงสี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ